คือน้องๆถามมากันเยอะนะครับว่าพี่ออฟครับเล่นเสื้อควรเล่นยังไงนะครับเก็บยังไงสะสมแบบไหนมีแนวทางยังไงเนี่ยทำไมพี่ออฟมีเสื้อยืดที่แบบสวยๆ หายากๆแล้วก็มีจำนวนเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผม Offcollector นะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป YouTube ไปเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกัน ก็มีน้องๆส่วนใหญ่ถามนะครับว่าเฮ้ยปี 2022 เนี่ยปีเนี้ย มี trick ในการเล่นเสื้อยืดวินเทจยังไงให้แบบมีจำนวนเสื้อยืดวินเทจมากขึ้นพอร์ตเสื้อวินเทจของเราโตขึ้นมีจำนวนเสื้อสวยๆที่เราครอบครองเนี่ยมากขึ้นหรือเรียกเป็นคำพูดง่ายๆคือประสบความสำเร็จกับการเล่นเสื้อยืดวินเทจนะครับเฮ้ยไอ้คำว่าประสบความสำเร็จกับการเล่นเสื้อยืดวินเทจเนี่ยมันมีจริงๆเหรอวะเฮ้ยเล่นเสื้อยืดวินเทจมันก็แค่ซื้อเสื้อมาใส่แล้วก็ขายทิ้งไปช่างมันแค่นี้เองเหรอถ้าใครกำลังคิดอย่างนั้นอยู่ก็ไม่ต้องฟังก็ได้แต่ถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้คำว่าประสบความสำเร็จในการเสื้อยืดวินเทจนะครับเอาแค่เบื้องต้นก่อนเล่นไปขายได้เล่นซื้อมาขายไปได้ใส่ขายไม่ขาดทุนอันนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ย เริ่มต้นก็คิดแค่นี้ซื้อมา 2,000 ขาย 2,000 แต่เรากำไรคือการได้ใส่อันนี้ก็เป็นจุดประสบความสำเร็จคือเราสนุกกับการได้ใส่เสื้อยืดวินเทจในการหาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือความสำเร็จนะครับแต่ว่าถ้าไปถึงจุดหนึ่งก็คืออาจจะกลายเป็นพ่อค้าเสื้อยืดวินเทจนะครับซื้อมาขายได้กำไรอย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จในการเล่นเสื้อยืดวินเทจมาประมาณนึงเพราะว่าเฮ้ยมันทำเป็นอาชีพหลักได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการเล็กๆน้อยๆคือเล่นไปมีเสื้อมากขึ้นมีเสื้อที่ชอบมากขึ้นได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆเอาแค่จุดเล็กๆก่อนนะครับฟังคลิปนี้วันนี้ผมมีสูตรลับนะครับเพราะน้องๆถามมามากเลยปี 2022 ต้องซื้อยังไงต้องเล่นยังไงต้องเก็บแนวไหนหนึ่งที่ผมทำมาตลอดและอยากจะบอกว่าได้ผลดีมากๆสิ่งที่ผมคิดและผมทำอยู่จริงๆก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังย้ำนะครับย้ำนิดนึงนะครับย้ำวงเล็บไปเลยอย่างเงี้ยย้ำว่ามันเป็น แนวทางเป็นวิธีการคิดสำหรับผม Offcollector คนเดียวแล้วก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับนะอย่างข้อที่1เลยนะครับสูตรลับเทคนิคลับที่ผมทำมาตลอดเลยนะครับในการเล่นเสื้อยืดวินเทจในอย่างที่1นะครับ ซื้อของที่ยังไม่นิยม นะครับซื้อของที่ยังไม่นิยมนะครับหมายถึงว่าตอนนี้สมมุติว่าตอนนี้กระแสในบ้านเราเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมว่าของอะไรนิยมของอะไรเป็นของกระแส นะบ้านเราจะเรียกว่าของกระแสนะครับเวลาคุณเข้าไปตามไลฟ์สดนู้น เจอเพจนี้ขายมันจะเห็นลายนั้นๆเยอะมากเลยนะครับมันจะเห็นลายอย่างพวกนั้นเยอะมากเลยแสดงว่าอันนั้นคือลายที่เป็นของกระแสเป็นของที่กำลังมาในขณะนั้นนะครับ หยุดก่อนดูศึกษานะครับเวลามีอะไรมาให้ดูมีคนมีอะไรขายเยอะๆก็ดูว่ามันราคาประมาณนี้นะศึกษาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อ แต่เราจะไปเห็นของที่ ยังไม่นิยมขายกันถูกๆขายกันไม่แพงเงี้ยของที่ยังแบบ ยังไม่นิยมอ่ะณขณะนั้นหรือว่าของที่เคยนิยมมาแล้วอยู่ดีๆกระแสมันหายไปผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างตรงนี้นะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับอันนี้คือเสื้อยืดของ เขาเรียกว่าเป็นเสื้อยืดของ Coal Chamber นะครับตัวนี้เป็นเสื้อยืด Coal Chamber รุ่นเก่า เสื้อยืดตัวนี้เอาให้เห็นภาพนะไอ้เสื้อลายเนี่ยนะครับเอาให้เห็นภาพสมัยแต่ก่อนนะถ้าคุณย้อนกลับไปไม่ต้องเอายาวนะประมาณสัก 2-3 ปีก่อนนะตัวเนี้ย บางครั้งเนี่ยเราสามารถ เห็นได้จากการที่มีคนมาเปิดกระสอบไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขายกันในราคาที่แบบไม่แพงว่าวงอะไรว่าไม่รู้จักเลยปี 2000 อย่างเงี้ยสมัยแต่ก่อนต้องบอกตรงว่าคนเราเล่นเสื้อยืด 80 90 นะครับเจอแบบนี้ปี 2000 2000 2000 นะแต่เป็น 2,000 ต้นๆแต่ก็ 20 วินเทจแล้วนะปรากฏว่า คนไม่เล่นเนี่ยขายกันราคา 500-600 อันนี้คือผมจะเอาข้อมูลจริงๆที่ผมขายนะอย่างเสื้อยืดตัวเนี้ยไอ้เจ้า Coal Chamber ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ล่าสุดนะครับลายแบบลายนี้เลยนะครับแต่ว่าคนละตัวนะครับคือผมมีหลายตัวนะครับ ผมขายไปนะ ในราคา 4,600 บาท นี่ตัวนี้ 1,999 ปลาย 90 ต้น 2,000 แต่ก่อนไม่ฮิตผมขายไป 4,600 บาทนะครับ ซึ่งนะครับผมเคยซื้อเก็บไว้นะครับซึ่งผมนะเคยซื้อเก็บไว้ ค่อนข้างหลายตัวนะครับพวกนี้ผมจะเก็บไว้เพราะว่าหนึ่งเลยคือพอมันไม่นิยมเนี่ยนะครับมันก็ไม่แพงซื้อเก็บไว้ได้หลายๆตัวนะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วมีอีกหลายหลายเคสนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมัยแต่ก่อนเอาให้เห็นภาพนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับบ้านเราเนี่ยนะครับ วินเทจกระแสหลักนะครับกระแสนะใช้คำว่ากระแสนะมันจะเป็นเสื้อยืดประมาณยุค 80 นะครับปี 1987 1988 1989เนี่ยเป็นอะไรที่ฮอตมากๆพีคมากๆ 84 85 86 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ขอให้เป็น 80 แพงหมดนะครับ อกที่นิยมนะครับอกที่นิยมคืออกที่อยู่ประมาณอก 18 19 20 แต่ก่อนจะมีคำพูดที่เรียกว่าอกพระเอกผมก็งงไว้อกพระเอกมันคืออกอะไรวะนะฮะ ก็ไปนั่งคิดดูอกพระเอกอ๋ออก 18 อก 19 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อกพระเอกเนี่ยสมัยนั้นทุกวันนี้เขาเรียกอกเล็ก <laughs> ใส่ไม่ได้ฮะขายไม่ได้แต่ณเวลานั้นคือเป็นของกระแสนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าของกระแสณเวลานั้นผมไม่ค่อยอิน ผมไปเล่นตอนที่เขายังไม่ฮิตตอนนั้นคือเสื้อยุค 90 ตอนนั้นเขาฮิตผ้า 50 ผมไปซื้อผ้า100เขาฮิต 80 ผมไปซื้อปี 90 นะครับเก็บไว้เขาฮิต ผ้าขาวผ้าดำผมเก็บมัดย้อมนะครับเขาฮิตลายสกรีนด้านหน้าตรงๆอ่ะผมไม่เก็บ overprint ก็คือจะเก็บ ของที่มันยังไม่นิยมเป็นหลักนะครับแล้วก็ซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ พอวันเวลาผ่านมาครับไม่ต้องนานนะที่ผมเก็บทุกอย่างเนี่ยจาก 80 ที่ผมไม่ได้เก็บเลยผมเก็บ 90 ไว้ พฤติกรรมของคนก็มาทำให้ 90 แพง นะครับมาคิด 90 จากที่เก็บผ้า 50 ไอ้ผ้า100ก็มาก็ขายได้นี่หว่ามันก็เป็นผ้า100มันก็เสื้อเหมือนกันก็กันผ้า100แพงอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะ กลับมาได้มันจะมีเหตุผลที่นำมาถึงจุดที่มันราคาขึ้นได้แล้วพอเราราคาขึ้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเราก็เอาของที่เราอันนั้นอ่ะมาขายของที่เราเก็บไว้มาขายพอขายปุ๊บเราก็จะมีเงินมาแล้วก็จะไปซื้อ ตัวอื่นได้เพิ่ม สมมติว่าเราซื้อ1ตัวเราขายได้ราคาเท่ากับ3ตัวแล้วก็ไปซื้ออีก3ตัวมา มันก็จะค่อยๆเพิ่มจาก3 3เป็นเท่าไหร่เป็น9 9เป็นเท่าไหร่27 27คูณ2เป็นเท่าไหร่เป็น52มันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับเราก็จะมีพอร์ตเสื้อผ้าที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเราก็สนุกกับมันนะครับนะข้อที่2นะครับมันเป็นข้อที่มาจากข้อแรก นะครับข้อแรกคือบอกว่าซื้อของที่ยังไม่นิยมนะครับคือซื้อของที่ราคาถูกนะครับ ราคาถูกเนี่ยดูยังไงนะครับเสื้อที่ราคาถูกดูยังไงนะครับผมยกตัวอย่างอันนี้คือมุมมองของผมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับเสื้อยืดถูกกับเสื้อยืดแพงสมัยนี้กับสมัยแต่ก่อนเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับสมัยนี้วันนี้มีคนโทรมามีพี่คนหนึ่งโทรมานั่งคุยกันเขาบอกว่าพี่ออฟครับเดี๋ยวนี้ สมัยแต่ก่อนผมซื้อของในสวนจตุจักรตัวละ800ตัวละ 1,200นี่คือราคาถือว่าสูงแล้วนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับพี่ซื้อเสื้อตัวละ 5,000 6,000เนี่ยคือแพงมากแล้วแต่ในขณะเดียวกันนะครับผมขายเสื้อตัวนึงไป 50,000 ผมไม่กล้าตอบโทรศัพท์แกเลย5,000 6,000เนี่ยมันไม่ได้แพงนะพี่ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคำว่าถูกคำว่าแพงของแต่ละคนต่างกันดังนั้นเนี่ยมันมีวิธีการคิดอย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างตัวนี้ครับตัวเดิมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับนี่เอาตัวนี้แล้วกันใกล้ๆมือแล้วกันครับอันนี้เป็นเสื้อของ เนวาน่าครับ ปุ๊บนี่เป็นเด็กว่ายน้ำนะครับเป็นเนวาน่านะครับเป็นเนวาไมล์นะตัวนี้เนี่ยเป็นลายเด็กว่ายน้ำนะครับก็คือเป็นของเนวาน่านะครับงาน 90 เนาะตัวนี้นี่ไอ้เจ้าเสื้อตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาไกลเอาใกล้ๆนะครับล่าสุดเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวประเด็นของไอ้เจ้าเด็กคนเนี้ยนะครับมาฟ้องวงเนวาน่าเกี่ยวกับเรื่องเอาภาพนูดของตัวเองมาหากินมันทำให้เสื้อลายนี้เนี่ยสูงสุดนะอันนี้คือราคาที่ขายจริงๆแล้วคนที่ขายคือคนที่ผมรู้จักกันในวงการจะทราบดีครับมีช่วงหนึ่งประมาณสัก ก่อนปีใหม่นะครับตัวเนี้ยราคาไป 60,000 ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตัวที่แพงกว่าตัวนี้ก็ มันสลับกันอ่ะมันจะมีลายของเนวาน่าหลายๆลายสลับกันไปนะแต่ตัวเนี้ยมันพุ่งไป 60,000 บาทจากในเคสนั้นนะครับมันก็จะดึงเนวาน่าตัวอื่นขึ้นไปแต่ณเวลานี้ครับณเวลานี้ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ 40,000 นะครับหมายความว่าอะไรมันเคยไป 60,000 เหลือ 40,000 มาเนี่ยถือว่าถูกหรือยังสำหรับผมนะครับถ้าคนมองตื้นๆเราคิดว่าเฮ้ยมันถูกแล้วนะเฮ้ยซื้อได้แล้วมันเคยไป 60,000 แต่ที่ผมคิดคือ 60,000 ที่มันไปมันไม่ยั่งยืนนะครับแต่ว่าที่มันลงมา 40,000 เนี่ยมันน่าจะเป็นราคาที่นิ่งแล้วอยู่ที่ประมาณนี้ดังนั้นราคาที่ถูกจริงๆผมก็จะ อ้างอิงกับราคาในอดีตสักปี2ปีที่เราเคยเห็นมาก่อนเช่นยกตัวอย่างนะครับ ย้อนกลับไปประมาณสักประมาณต้นปีที่แล้วนะครับประมาณต้นปีแล้วประมาณ1วันจากวันเนี้ย1วันจากวันอัพคลิปเนี่ยนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 35,000 30,000 35,000นะครับ28,000เนี่ยพอเจอนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าราคาที่เราเจออยู่ที่ประมาณ 30,000 แล้วกันนะตีราคาประมาณ 30,000 จนถึงประมาณ 60,000 เนาะ แล้วก็ราคาลงมาตอนนี้ 40,000 กับ 30,000 40,000 อยู่ประมาณเนี่ยผมถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้ตัวนี้ในราคาประมาณ 30,000 มันจะยิ่งถูกยิ่ง safe อ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการอ้างอิงกับราคาในอดีตนะราคาที่ขึ้นไปสูงสุดแต่มันเป็นขึ้นไปแบบยั่งยืนหรือเปล่าเป็นปั่นหรือเปล่าอย่างนี้เราต้องมานั่งคิดกันอีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับซื้อของที่ถูกจริงๆนะครับอย่างวันนี้นะครับวิธีของผมอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยถูกก็ต้องไปหาว่าถูกยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งเลยนะครับซื้อของถูกคือถูกจริงๆอ่ะถูกแบบถูกจริงๆเช่นทุกวันนี้นะครับสมมติว่าเราไปซื้อเสื้อยืดตัวหนึ่งเนี่ยเสื้อยืดวินเทจนะ 20,000 30,000 40,000 นะครับ อันนี้คือราคา มาตรฐานของพวกเสื้อยืดวินเทจที่นิยมนะครับเวลาผมไปเจอเสื้อยืดที่ราคาถูกในความหมายของผมคือตัวละประมาณ600ถึงประมาณ 4,000 อันนี้แล้วแต่คนนะครับอันนี้สำหรับผมนะผมไปเจอ600ถึง 4,000 เนี่ยผมสำหรับผมคิดว่าไม่แพงไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คนกำลังซื้อขายกันได้ง่ายประมาณเนี่ย600ถึง4,000เนี่ยนะครับผมทำ research กับตัวเองกับราคาที่ผมขายไม่ว่าขายทาง IG ขายในเว็บไซต์ต่างประเทศขายให้ฝรั่งด้วยนะครับแล้วก็ขายให้คนไทยทางไลฟ์สดทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าราคาที่ผมรู้สึกว่าขายได้ง่ายโดยการที่คนตัดสินใจซื้อง่ายๆเนี่ยคือราคาอยู่ที่ประมาณ600ถึง 4,000สำหรับเสื้อยืดวินเทจนะครับ เนี่ยผมก็พยายามจะซื้อในช่วงเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับพอเราเก็บไปแล้วผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างตัวเนี้ยนะครับ MC Hammer เนี่ย ผมจำได้เลยนะครับผมเคยซื้อตัวเนี้ยตอนนั้นไม่มีใครที่เก็บเสื้อพวกนี้เลยนะตอนนั้นนะคนจะเก็บพวกวงสายเมทัลนะครับแล้วตัวเนี้ยมันเป็น MC Hammer ผมก็สงสัยนะผมรู้สึกว่าลายมันเต็มดีมันคือใครวะศิลปินคนนี้นะครับเพราะผมไป search ฟังนะครับมันก็จะมีเพลง Don't Touch It นะครับไอ้เนี่ย You Can't Touch It นะครับลองฟังนะผมเอาเสียงให้ฟังนิดนึงนะเอา MV ขึ้นแป๊บนึงนะ
You can't touch this.
พอผมไปฟังเฮ้ย มันน่าจะดังนะน่าจะมีคนรู้จักนะพอไปถามรุ่นพี่รุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยวงนี้สมัยรุ่นพี่อายุ 40-50 นะเนี่ยรุ่นพี่เลยสมัยเที่ยวดิสโกเทคเลยแบบนี้เป็นอย่างนี้เขาก็เล่าให้ฟังผมว่าโอ้โหมี story ละ มี story แล้วและยังไม่แพงด้วยราคาผมเคยซื้อตัว600 800นะผมก็ซื้อเก็บไว้ตอนนั้นไม่มีเงินเยอะนะครับผมซื้อไว้ประมาณสัก3ตัว4ตัวปรากฏว่าวันดีคืนดีอยู่ดีๆ มีคนไปลงขายตัวละ 2,500 ขายได้ครับตัวแรกผมแบ่งขาย 2,500 ขายได้โหกำไรดีเว้ยแล้วก็ไปซื้อก็ได้กำไรเนาะก็เอามาขายตัวนึงอัพราคาไปขาย 3,500 ก็ขายได้อีกนะครับจนผมไปขายราคาอีกราคาหนึ่งก็คือ 4,600 ก็ขายได้อีกหมายความว่าอะไรครับพอเราซื้อได้ราคาที่ถูกเนี่ย ราคามันก็จะอยู่วิ่งอยู่ในช่วงนี้มันขายง่ายนะครับดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเว้ยซื้อหลักร้อยได้เว้ยแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับอย่างนี้มันน่าจะ ซื้อเข้าก็ต้องมี 2-3 พันแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผม แอบเก็บก็คือมันจะเป็นของที่มันอยู่ค่อนข้างถ้าเป็นบ้านเราพูดภาษาง่ายๆก็คือมันนอกกระแสนะอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือพยายามเล่นของที่เป็น Official License มากกว่า Bootleg นะครับมีคนถามว่าพี่อ๊อฟครับ Bootleg กับ Official แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ขึ้นไปดูนะครับไปดูย้อนหลังมันแตกต่างยังไงพูดได้ง่ายเอาง่ายๆเลยนะครับเล่นของแท้ลิขสิทธิ์ ดีกว่าเล่นของปลอม สำหรับมือใหม่นะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมจะบอกแบบนี้นะ การที่คุณไปเล่นเสื้อยืดที่เป็น bootleg เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับเสื้อยืด bootleg บางลายเช่นพวกฮิปฮอปแรปทีอะไรพวกนี้นะครับเวลามันขึ้นน่ะ มันเป็นส่วนน้อยนะที่มันขึ้นแล้วมันขึ้นยาวๆแล้วขึ้นแบบค่อนข้างถาวรและแพงไปเลยอย่างเงี้ยผมบอกเลยส่วนน้อย ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณเลือกอ่ะคุณเลือกที่จะซื้อพวกนั้นอ่ะ ถ้าไม่ได้แค่ชอบอย่างเดียวนะเลือกเพราะว่าเราอยากจะเก็บให้ได้กำไรด้วยเนี่ยผมบอกเลยมันเลือกยากผมเอง ยังพลาดเลยนะเวลาขายก็ขายแบบขายถูกเกินไปอย่างเงี้ยขายตกควายก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยเลือกเน้นซื้อเสื้อที่เป็น Official นะครับผมยกตัวอย่างให้นะเดี๋ยวผมให้ดูงาน Official ที่ผมเก็บนะครับนี่นะอันนี้เป็น Red Hot ครับ ก็เป็นของ Giant นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะเก็บเนี่ย Red Hot Chili Pepper นี่นะครับเห็นไหม ที่ผมเก็บนะครับ ผมก็จะเก็บประมาณแบบนี้ พอมันเป็นพวกเนวาน่าก็จะเป็นเนวาน่าแบบนี้นะครับเป็น Insecticide อย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็น Nirvana Incesticide เห็นไหมครับนี่ป้ายก็จะเป็นป้าย Anvil หรือป้าย Giant นะครับเห็นไหมเก็บ Official เป็นลิขสิทธิ์นะครับอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเก็บประมาณนี้แล้วก็นี่ Heart Shaped Box อย่างนี้ก็เป็น Official เหมือนกันตัวนี้ก็เป็น Official เหมือนกันถามว่า bootleg มีไหมนะเดี๋ยวผมจะเอา bootleg ให้ดูตัวอย่างของ bootleg อ่ะตัวนี้แล้วกันเนี่ยตัวนี้อันนี้คือ bootleg นะครับนี่อันนี้คือเสื้อของ Iron Maiden นะครับเห็นไหม นี่ Iron Maiden ตัวนี้ ปึ๊บนี่ลายหน้าแล้วนี่ก็คือลายหลังใช่ไหมครับ อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับพูดกันตรงๆนะ จะมีช่วงหนึ่งนะครับตัวเนี้ยนะครับราคาขายอยู่ที่ประมาณผมว่า 20,000 น่าจะมีมันจะมีช่วงหนึ่งที่กระแส มันมาแรงๆก็คือเอาพูดง่ายๆแหละมันจะมีการปั่นกระแสอยู่ในนั้นอยู่นะครับค่อนข้างสูงจริงๆมันก็ไม่เชิงปั่นหรอกครับเพราะว่าคนมัน เข้ามานิยมตามๆกันมากๆนะครับ แล้วก็มันเล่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 นทำให้เสื้อวินเทจหรือพวกแบบ bootleg อย่างเงี้ยราคาขึ้นไปจนแบบสูงมากๆก็มีนะครับอย่างเงี้ยนะครับช่วงหนึ่งตัวเนี้ยผมเคยขายนะเอาราคาที่ผมเคยขายนะ18,000อย่างตัวเนี้ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเอาราคาที่ผมซื้อนะผมหาซื้อได้ในราคา 9,000 หมายความว่าไงถ้าคุณเล่น bootleg เนี่ยแล้วคุณไปซื้อแล้วมันซื้อผิดเนี่ยนะครับโอกาสที่มันราคาจะลงเยอะๆเนี่ยนะครับ ลงเยอะจริงๆลงเยอะจริงๆนี่ระยะในระยะยาวนะครับมันจะมีเวลา bootleg เนี่ยเวลาราคาขึ้นสูงมากๆนะครับแต่ว่าเวลาลงก็ลงเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นมือใหม่เวลาซื้อเสื้อยืดมาแล้วรู้สึกว่า มันลงเยอะมันขาดทุนเยอะอย่างเงี้ยก็อาจจะหมดกำลังใจในการเล่นเสื้อยืดวินเทจไปก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างอีกตัวนึงครับผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้คือ Nirvana Heart Shaped Box ครับหรือว่าลายที่บ้านเรารู้จักเขาเรียกกล่องหัวใจกล่องดวงใจอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผมเหมือนกันนะครับคือมันมี story นะมันมี story ก็คือว่ามีศิลปินคือจัสตินบีเบอร์ใส่แหละแล้วมันเป็นอัลบั้มหนึ่งที่เป็นพูดเป็น overprint ลาย official ลายเดียว ของเนวาน่านะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับมันก็มี story รองรับอ่ะคือเราไม่ได้ไปรู้ศึกษาอะไรมากมายหรอกแต่ว่าแบบเวลามันกระแสมันมานะครับก็จะมีคนหาข้อมูลมาให้แล้วก็ศึกษาแล้วก็จำมาพูดอีกทีหนึ่งก็อย่างตัวเนี้ยมันมี story รองรับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยตอนนั้นนะครับผมติดตามมันมาตั้งแต่ราคา 9,000 อ่ะ 9,000 ไปหมื่นปลายมีคนตอนนั้นมีช่วงหนึ่งที่คนขายราคาเกิน 25,000 นะเป็นประเด็นโอ้ขายราคา 25,000 เลยเหรอ ไป40,000 ทะลุ 50,000 แต่กลับมา 20,000 อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่เงี้ยแต่ว่าในระยะที่เรายาวๆจริงๆอ่ะตัวเนี้ยนะครับในระยะที่มันยาวๆจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเนี่ย ทุกวันนี้นะ ตัวล่าสุดที่ผมขายไปคือราคา 220,000 บาท อันนี้คือราคาที่ผมขายจริงๆนะแล้วลูกค้าผ่อนนะตั้งแรกจริงๆพวกนี้ผมให้ผ่อนได้ระยะ1ปีนะพวกราคาหลักแสนนะให้1ปีแต่ว่าลูกค้าเขาผ่อนแค่ไม่กี่เดือนนะ 2-3 เดือนนะครับ ผมขายเดือนที่แล้วนะผมขายไป3ตัวนะครับ3ตัวเนี่ยมีราคาที่ผมขายคือตัวหนึ่ง220,000ตัวหนึ่ง220,000อีกตัวหนึ่งสภาพไม่ค่อยดีกลางๆผมขายไปราคา 200,000อันนี้คือราคาที่ขายออกแต่ว่าสภาพคือจบๆนะครับใหม่ๆจบๆเลยนะครับแล้วก็เป็นพวกตะเข็บเดี่ยวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือได้ราคานี้ตัวนี้เป็น Official เฮ้ยราคามันขึ้นจริงๆเว้ยราคามันขึ้นจริงผมก็เลยคิดว่าผมจะเก็บงานแบบเนี้ยหลายๆตัวนะครับแต่ผมจะเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็แนะนำแบบนี้ว่าถ้าเป็นมือใหม่นะก็ เล่นพวกเสื้อยืดที่เป็น Official มากกว่า bootleg ไม่จำเป็นว่าต้องเลือก Official pure ๆก็ได้นะมี bootleg ลายในใจก็ซื้อได้นะครับซื้อได้แต่ว่า ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเลือกซื้อที่แบบคิดว่าเราชอบด้วยขายไม่ออกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อที่4ครับให้น้องๆเนี่ย ระมัดระวังการซื้อเสื้อยืดในราคาที่สูงๆแล้วเป็นพิเศษ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้นะครับเสื้อยืดในราคาสูงแล้วเช่นตัวนี้ราคา12ราคาหลักแสนราคาหลักหลายพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น Red Hot Chili Pepper ลายของ ลายอีกลายนึงที่หายากอย่างเงี้ยนะครับ Red Hot อย่างเงี้ยราคาหลักหมื่นอย่างเงี้ย In Utero อย่างเงี้ยนะครับ Nirvana In Utero อย่างเงี้ยนะครับนี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นะครับราคาก็หลักหลายหมื่นบาทนะครับก็ผมอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับ ระมัดระวังในการเล่นเสื้อยืดแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าผมจะบอกแบบนี้คือบางคนเนี่ยตัดสินใจในการซื้อเสื้อพวกนี้เร็วเกินไปนะครับไปเจอในไลฟ์สดครั้งเดียวถูกใจพ่อค้าเชียร์บอกว่าเนี่ยดีแล้วก็ซื้อเลย ดูให้ดีก่อนว่าแท้หรือว่าปลอมเนี่ย ดูตรงไหนดูจนมั่นใจดูหลายๆร้านหรือว่าใช้เวลาในการดูเนี่ยนานๆหน่อยแล้วแต่ละคนเนี่ยมันจะเกิดราคากลางในใจของเราว่าเฮ้ยเราควรจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับจากการที่เราไปดูหลายๆที่นะครับดูใน eBay ต่างชาติเล่นกี่บาทคนไทยเล่นเท่าไหร่พี่ออฟขายเท่าไหร่ร้านนั้นขายกี่บาท ร้านนี้ขายแพงร้านนี้ขายถูกเฉลี่ยมาจนเป็นราคากลางๆในใจของเราแล้วเราซื้อว่าเรามันจะมีราคาที่เรามั่นใจว่าเราซื้อราคาเนี่ยเราเก็บไว้ได้ ในหัวของเราเองอ่ะหลังจากที่เราแบบ ดูเยอะๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าราคาแพงๆเนี่ยดูใจเย็นๆอย่าเพิ่งตัดสินใจดูไปนานๆดูไปช้าไม่ต้องกลัวว่า มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวมันจะมีละมันจะทุกเสื้อยืดวินเทจทุกแบบนะครับมันจะมีช่วงถูกกับช่วงแพงใจเย็นดูให้ช้านะครับไม่ต้องกลัวตกไม่ต้องกลัวเขาเรียกนะตกขบวนไปได้แน่นอนแต่ในเคสของตัวถูกพี่พูดไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับก็คือซื้อไปเถอะยังไงก็ โอกาสที่มันจะกำไรเยอะนะครับก็ซื้อเผื่อๆไว้ผมซื้อเผื่อไว้เยอะนะซื้อหลากหลายนะครับซื้อหลากหลายนะพวกนั้นนะข้อที่5 เวลาคุณอันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะข้อที่5นะครับใน1ลายเนี่ยผมแนะนำให้เก็บไว้หลายๆตัวตั้งแต่2ตัวขึ้นไป อันนี้คือที่ผมทำจริงๆนะควรเก็บตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเพราะผมมีเรื่องเล่าผมจะเล่าให้ฟัง คือผมเนี่ยเคยมีเสื้อยกตัวอย่างเช่นสมัยแต่ก่อนเนี่ยผมมีลายไอ้นี่ฮะเจมี่ฟ็อกปากจูแต่ว่าเอารูปขึ้นนะเอาปากจูขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ผมเคยมีประมาณ3ตัวอันนี้คือเรื่องส่วนตัวนะตอนนั้นผมมีประมาณ3ตัวผมขายนะครับตัวละ 49,000 50,000 แพงที่สุดคือ 56,000 ในเดือนเดียวผมขายไป3ตัว 49,000 50,000 56,000 พอผมขาย3ตัวนั้นน่ะผมเก็บมาตั้งนานนะครับมันเสื้อพวกนี้มันหายากนะผมเก็บมา3ตัวเนี่ย เก็บไว้โคตรนานเลยซื้อตอนที่มันคิดว่าเราซื้อเพราะเราคิดว่าไม่แพงแล้วสวยด้วยแล้วชอบมากเลยเป็น Mosquito Head เป็นงานผ้ากัดที่ผมคิดว่าสวยที่สุดแล้วเก็บไว้3ตัว ปรากฏว่าพอขายปุ๊บโอ้โหเราซื้อมาได้กำไรเท่าหนึ่งทุกตัวนะครับได้กำไรเท่าหนึ่งอ่ะสมมติซื้อ 25,000 ขาย 50,000 เนี่ยกำไรเท่าหนึ่งทุกตัว โอ้ยกำไรเยอะมากแล้ว ผมขายเดือนเดียวประกาศขาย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 หมด3ตัวเอ๊ะในใจก็น่าคิดนะ ทำไมมันขายง่ายจังวะหรืออ๋อมันสวยเสื้อมันดีแหละนะเราก็คิดว่ามันสวยเราถึงซื้อนะคนที่ซื้อเราไปก็คงจะแบบเฮ้ยสวยว่าเลยซื้อปรากฏว่าพอผมขายหมดปั๊บนะครับ กลไกต่อมาคือไอ้คนที่ซื้อผมไปเนี่ยมันจะมีคนที่เป็นพ่อค้าด้วยเขาไปขายต่อครับ มีคนไปขายต่อภายในเดือนเดียวนะครับภายในเดือนเดียวมีคนขาย 90,000 ออก มีคนขายสูงสุดนะครับ 130,000 120,000 120,000 บาท 130,000 บาทผมตีอกโอ้โห ตีอกเลยนะว่า เอ๊ะทำไมกูต้องขายหมดกูเก็บไว้สักตัวหนึ่งก็ได้นี่หว่านะครับหรือว่าถ้าขายตัวเดียวเก็บไว้2ตัวมันก็น่าจะ ได้กำไรเยอะกว่านี้ดังนั้นผมสมัยนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำจริงๆนะผมเลยเก็บไว้ค่อนข้างลายหนึ่งเนี่ยหลายตัวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะนี่ฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะเวลาผมเก็บผมจะเก็บหลายตัวอย่างนี้เป็น insecticide นะครับแล้วเวลาขายผมจะแบ่งขายที่ได้กำไรก็จริงแต่ผมจะขายไม่หมดครับอย่างเงี้ยนะผมจะเก็บไว้อันนี้คือสิ่งที่ผมทำจริงๆนะครับอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไว้เงี้ยเนี่ย1ตัว2ตัวอย่างเงี้ย3 4นะครับ5 6 7จริงๆผมมีประมาณ10ตัวนะครับแต่ว่ามันลงไว้ใน IG ผมจะเก็บไว้อีกราวหนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่าแม้แต่พวกแพงๆอย่างเนี้ยครับอันนี้เป็น Sonic Youth อย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไว้นะครับเดี๋ยวผมคิดว่ามันเป็นเสื้อที่ดีอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นลายที่เคิร์ตโคเบนใส่ด้วยอย่างเงี้ย1 2 3อ่ะนี่นะครับผมมีอยู่4ตัวแต่อีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ไปวางตรงไหนเดี๋ยวค่อยหาใหม่แล้วก็ อย่างเงี้ยนี่นะครับอย่างเงี้ยผมชอบอันนี้คือลายที่อ๋อขออภัยฮะ อย่างเงี้ยผมเป็นลายที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นลายของ Stone Temple Pilots นะครับจริงๆมีสีดำด้วยนะครับอันนี้ผมเก็บลายอย่างเงี้ยนี่ บ้านเราจะเรียกม้านิลมังกรนะเห็นไหม สวยก็เก็บไว้4ตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำอยู่จริงๆก็คือผมกลัวแบบถ้าวันหนึ่งมันถูกแล้วก็เก็บไว้เพราะเราสะสมใช่ไหมฮะไม่มันไม่ออกก็ไม่เป็นไรอย่างนี้เป็นThe Cure อย่างเงี้ย จริงๆมันมีหลายลายที่ผมเก็บไว้นะอย่างเงี้ยถ้าผมแบ่งขายผมก็ขาย1ตัวก่อนนี่เป็น The Cure ที่เป็น overprint เนี่ยก็จะมี อย่างเงี้ยลายหน้าหลังเนาะอย่างเงี้ย ผมก็จะเก็บไว้ นะครับอย่างเงี้ยเก็บไว้2ตัว ลายนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่ราคาถูกผมก็ซื้อเก็บไว้ประมาณ น่าจะ6ตัวมั้งเนี่ย1 2 3 4 5 5ตัว5ตัวเนี่ยนะครับ ลายหน้าหลังเดอะเคียว1992 OP นะครับ เนี่ยนะครับสวยๆแต่ละตัวก็จะทำมันก็ detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม่งต่างกันนะครับ มันก็จะต่างกันนิดนึง นี่ Brockum บางตัวเป็นป้าย Brockum บางตัวเป็นป้าย White Oat อย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ย ผมมีป้าย Brockum ล้วนเลยว่ะ Heart Shaped Box อย่างเงี้ยนะ Heart Shaped Box ผมก็จะเก็บไว้ จริงๆมี12ตัวนะครับเดี๋ยวมาเอารูปขึ้นให้ดูก็ได้ นี่มีค่อนข้างหลายตัวอย่างเงี้ยนะครับก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยอันนี้เป็น Smashing Pumpkin นะครับตัวนี้ มันจะเป็นลายหน้าหลังแบบนี้นะก็จะเก็บไว้ค่อนข้างหลายตัวก็คือ ก็พยายามจะเก็บไว้หลายตัวนะครับลายเดียวกันเนี่ยแต่ว่า จะพยายามเก็บมากกว่า1ตัวนะครับแล้วเวลาขายจะไม่ขายทั้งหมดนะเวลาผมขายไปแล้วนะครับกลไกของตลาดมันเป็นอย่างนี้นะพอเราขายไปแล้วเนี่ยมันจะแพงขึ้นผมรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าว่าเราก็ขายในราคาที่ค่อนข้างสูงเยอะเพราะผมไม่ค่อยประมูลนะครับผมจะตั้งราคาขายเลยถ้าใครซื้อได้คุณอยากได้คุณก็ซื้อไปนะครับในราคาที่มีเหตุผลของเราอะนะอย่างนี้เป็น Red Hot นี่ครับผมก็จะเก็บไว้ประมาณ4ตัวนะครับก็จะเลือกเก็บแต่ลายที่เราชอบอยู่แล้วนะก็คงจะต้องเลือกเก็บอย่างน้อยก็ต้องชอบลายนะครับจะมีอยู่4ตัวเก็บไว้ ล่าสุดมีฝรั่งมาเสนอขายด้วยตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ตกลงซื้อขายกันนี่ก็จะเป็น In Utero ก็จะมี2ตัว เนี่ยเวลาแบ่งขาย ก็จะไม่ได้ขายทั้งหมดนะครับก็จะขายแค่ ตัวหนึ่ง2ตัวแล้วก็เหลือเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับวิธีการที่ผมเล่นเสื้อยืดนะครับอันนี้คือน้องๆถามมากันเยอะนะครับว่าพี่ออฟครับ เล่นเสื้อควรเล่นยังไงนะครับเก็บยังไงสะสมแบบไหนมีแนวทางยังไงเนี่ยทำไมพี่ออฟมีเสื้อยืดที่แบบสวยๆ หายากๆแล้วก็มีจำนวนเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับตอนเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นด้วยแค่เงิน 1,500 บาท 1,500 บาทนะทุกคนฟังไม่ผิดครับ 1,500 บาทก็คือเป็น ซื้อมาเทรดมาขายไปเทรดมาเก็บขายเทรดเก็บขายสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยแต่ผมมีวิธีการเลือกเสื้อพอจะสรุปมาให้เป็นเทคนิคให้กับน้องๆได้ประมาณนี้นะครับนะก็ไปทบทวนดูกันตั้งแต่ ข้อ1จนถึงข้อที่5นะครับ5ข้อนี้นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับผมคิดว่ามันทำได้จริงมันทำได้จริงแล้วก็ผมก็ยังใช้เหตุหลักการอย่างนี้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าอย่างไอ้ข้อที่แบบซื้อถูก ซื้อของที่มันยังถูกอยู่หรือซื้อตัวที่มันแพงไม่ควรเล่นอะไรไม่มันก็ ไปปรับใช้นะว่าถูกแพงของแต่ละคนนะแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับไอ้วิธีการเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันใช้กับการลงทุนเขาเรียกเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อยืดวินเทจก็ได้เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกได้แค่คำเดียวว่าคุณต้องศึกษากับมันเยอะๆอยู่กับมันเยอะๆแล้วรับประกันนะครับว่าการที่คุณอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ข้างใครอะไรก็แล้วแต่อยู่กับมันนานๆเนี่ยนะครับผมรับประกันเลยครับว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเป็น master ในด้านนั้นนะครับแล้วคุณก็จะรู้มากกว่าคนอื่นก็จะได้เปรียบนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเสื้อยืดวินเทจหรือว่าถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจเทคนิคหรือว่า อยากจะให้สอนดูแท้ดูปลอมในเรื่องของอะไรกันแล้วแต่นะครับ ผมยินดีแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับ ถ้าผมรู้นะครับ ผมจะมาพูดให้ได้ฟังกันอย่างละเอียด ยังไงฝากช่องทางการติดตามช่องอื่นๆด้วยนะ ตอนนี้ผมได้ทำ TikTok นี่นะเป็น TikTok ขึ้นมานะครับ ก็จะมีคลิปให้ความรู้แบบทั้งสั้นและทั้งยาว แล้วก็นี่ YouTube ที่คุณกำลังฟังอยู่นี่ก็ฝากไลค์แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้ามีคนติดตามมาเยอะมันก็มีกำลังใจในการทำต่อ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Offcollector ด้วยนะทาง Facebook แล้วก็ Instagram ที่ผมใช้ลงของทั้ง 2 ช่องทางก็มี IG 1 และ IG 2 นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครฟังแล้วยังงงยังสงสัยก็สามารถพิมพ์แลกเปลี่ยนสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนจริงๆแล้วเกริ่นไว้ยาวนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับน้องๆเพื่อนๆสวัสดีครับ พิวพิวพิว